สวัสดีครับกับผม KuhakuPT นะครับ วันนี้กับผมก็จะพามาเปิดการ์ดพลังดราก้อนบอลแซของขนมโอเดนย่า part 28.5 ภาคที่ 4 นะครับ นี่คือครั้งสุดท้ายแล้ว ซึ่งเป็นเศษจากเซเว่นนะครับ ซึ่งขนมได้เลิกผลิตการ์ดดราก้อนบอลไปแล้วจะเปลี่ยนเป็นการ์ดเซนเซย่าในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ นี่ก็เป็นเศษจากเซเว่นที่เก็บมา 119 ซองนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่าครับ ไม่ต้องเสียเวลาครับ ไปเริ่มกันที่กองที่ 1 เลยครับแบ่งไว้กองละ 20 ซึ่งกองสุดท้าย 19 นะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ เข้าไปอย่างรวดเร็วครับ จะไม่ค่อยพูดชื่อการ์ดเท่าไหร่นะครับ เปิดให้ดูเฉยเป็นการ์ดอะไร โอเคครับ ก็ยังเป็น N อยู่นะครับ อยากได้ N ใบสุดท้ายอะที่มันยืนรวมหลายๆตัว ยังไม่เคยได้เลยครับ VP กับธรรมดาครับ ธรรมดาคู่ครับ เชจิฮังมาคู่กันครับเมื่อกี้ รู้สึกว่าการ์ดนี้จะไม่มีเจ้าศึกนะไม่เคยเห็นนะฮะ VP กับเทนชินฮังครับ เทนชินฮังมา3ใบติด นี่ครับตัวประกอบอดทนเทนชินฮังครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับไปเร็วๆครับ เศษตามเซเว่น จะเล่นงานผมแล้วนะครับ ถ้าซื้อเป็นแพ็คคือ8ซองจะต้องได้วิบวับ1การ์ด20ซองนี่ผมหวังแค่1ใบแค่นั้นนะครับ วิบวับ ยังไม่มานะ20ซอง กูหูทางยำชา คุณโกคูช่วยหน่อยเถอะ วิบวับสักใบเถอะ นี่ครับตามหามานานครับใบนี้ ใบเอ็นใบสุดท้ายนะผมว่าเท่มากใบนี้ชอบชอบ รวมหลายตัวละครแยกไปเลยครับผมยังไม่มีครับ แต่ใบเอ็นใบสุดท้ายก็ไม่มีเชาสึอยู่ดีครับ ไม่รู้เขาไป artwork มาจากไหน เหมือนเดิมครับ part ที่4นะ SSR จะมาหรือเปล่า จะหมดกองแรกแล้วนะ VP คู่นะไม่ชอบเลย VP โอ้การ์ดนี่ซองนี้เหมือนจะหนาอยู่ครับอ๋อติดมา2 ซองครับ ตกใจครับหนาSS3 การ์ดที่ไม่แน่ใจมียังแต่เหมือนจะยังไม่มีครับ SS3 แยกไปก่อนเพราะว่าน่าจะยังไม่มี เพราะ VP เอ้ย N ผมยังไม่ครบเพราะ VP ครบไปแล้วขออภัยครับ บอเบกระสอบทรายภาคซุปเปอร์นะครับ ผู้ชายได้เท่ สุดท้ายเป็นกระสอบทรายอีกแล้วครับ ร่างใหม่ UE อย่างเท่เลยครับ กระสอบทรายเหมือนเดิมครับ โอ้โห20 ซองนะครับ ไม่มี N โผล่มาครับเอ้ยไม่มี วิบวับโผล่มาแต่ก็ได้ N ที่เรายังไม่ได้นะครับ วิบวับมาซองสุดท้ายนะครับ มี VP ครับนี่น่าจะเป็น ขอบนี้ R ครับ R บิชต้าต่อยกระทรังครับพ่อลูก20 ซองได้มา1นะครับ มา20 ซองต่อมาครับ จะมีวาสนาได้จับ SSR เขาไหมครับหรือว่าต้องพลังทูมันนี่ครับก็ไม่ค่อยมีต้องไปซื้อหนังสือการ์ตูนอีก จะซื้อ figure ที่ไม่ได้ซื้อมานานแล้ว20 ซองเป้าหมายคือวิบวับ1ใบครับ มาแล้วครับ นี่ VP ครับ ลุ้น R วิบวับดีกว่าน่าจะ R ครับ เหมือนจะมีแล้วนะอ๋อยังครับยังโกลเด้นครูซแน่นอนครับอ้าวโกคูไซยะสาวครับ โกคูตัวอ้อมโปรดผมครับ เห็นผมยาวนึกว่าเป็นโกลเด้นครูซลืมไปว่าโกคูมีไซยะสามครับ จะถามมา2ใบติดนะครับ หยิบไม่หลุดนะหลุดมาซองเดียว ต่อไปต้อง SSR แล้วแหละมีโกคูอยู่ข้างใน รันนัมเบอร์100ไม่มีหรอก101ไปเลย นี่มีโกคูอยู่ข้างในจริงๆโกคูเอ็นครับ วิบวับVP ครับมาดูวิบวับดีกว่า น่าจะเป็น R ครับอ้าวกับหัวกับหางเชรอนครับมันจะมีแล้วครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ มันจะซ้ำกับคลิปที่แล้วครับเชรอน40 ซอง แถวที่2นี่วิบวับมา2ใบครับ ติวเตอร์ BP ครับ นี่เหมือนวิบวับ R ครับ R โอ้โหเสียวซ้ำเหลือเกินครับลักษณะขึ้นมาแบบเดียวกัน เด็กนรกครับเด็กนรก เด็กนรก ได้ยัง ไม่แน่ใจเหมือนจะได้แล้ว แต่ได้ครั้งแล้วแต่โกเทนไม่แน่ใจ มา4ใบครับโอ้โห มา4ใบแล้วครับ BP ธรรมดามาอีกแล้วครับ ตัวนี้ก็เสียโปรเทนไม่แน่ใจว่าธรรมดาได้หรือยังแต่เหมือนว่าจะยัง นี่มันจะยังใบนี้แยกไว้ก่อน เพราะเอ็นผมก็ยังไม่ครบนะ ก็เลยต้องไปหาซื้อเติม ถ้าไม่ครบรอบนี้ ขาด3-4 ใบ วีคู่ครับนะครับ40 ซองผ่านไปวิบวับ4ใบครับ ของที่3ครับ SR กับ TR สักคู่ จะเป็นพระคุณอย่างมาก ที่เริ่มช้าลงก็เพราะงงนะครับ <laughs> วิบวับมา1ธรรมดาครับ R อีกแล้วครับ R บาเบ้มียังไม่แน่ใจอีกแล้วครับ เขาบอกว่าบาเบ้ตัวนี้คือการที่คู่กับเด็กนรกประจำครับ ได้แต่ R นะครับ ไม่มี R R S R T R อะไรนะ เอา R มารวมกันเป็น TR ได้ไหมครับ อันนี้งอหน่อยครับ แยกไว้เดี๋ยวทำลม ถ้าเวลาติดต่อนานแล้วนะ ไม่เป็นไรครับ เปิดเพื่อความสนุก คิดว่าเปิดเพื่อความเกลือครับ คนเราจะเกลือได้อีกกี่วันครับ เค็มแต่ดีนะครับ กินมากก็ไตพังครับโอเดนย่า VP ก็ยำชา ทำไมยำชาไม่มีอาเขาบ้างครับ น้อยใจน้อยใจ นะครับยำชาน้อยใจป่ะครับ60นะครับ เรามาตัดทีเยอะๆใช่ไหมครับ แล้วก็หยิบที ตัดแล้ว หยิบยาวๆครับ เทชื่อห้อง จะว่าไปมันไม่มีมิสเตอร์สตาร์นิ้วเดียวเลยน่าจะมีนะตัวโจ๊ก แต่เขาบอกการเซนทยาสวยกว่านี้นะ ฟีเซอร์ก็มาครับฟีเซอร์ ฟีเซอร์ เปิดครั้งแรกรู้สึกจะดีสุดแล้วครับหลังๆนี่เกลือกระจายครับ ฟีเซอร์คู่ ใส่รัดกันไหมฟีเซอร์ ยิ่งเปิดยิ่งเกลือครับ เอาไปติดวิวับเองได้ไหมครับ แต่จะปั๊มทองนี่ไม่น่าได้ ธรรมดากับ16อยากได้หมายเลข21อ่ะ ไม่ขอหมายเลข16 <laughs> มีไหม นี่พ่อลูกครับ16กับเกโร่ ถ้ามี21ด้วยนี่ครบเลยพ่อแม่ลูก เบ กับวีไอผี อยากให้โกคูปล่อยพลัง บอลกิงกิใส่บูจังเลย เอ็นมารัวๆครับ ของที่80นี่จะไม่มีวิบวับจริงนะครับ เอ็นเราก็ไม่สนใจจะโชว์นะครับ ขอสะสมเอ็นให้ครบก็พอครับ ตอนนี้เป้าหมาย เอ็นยังไม่ครบนะครับ หมดไปแล้ว80ขึ้น100ครับ แต่ตามเซเว่นไม่ให้โชคให้ลาภกับเราเลย ใจร้ายจริงๆ อามา1ครับ VP ดับหัวกระพางด้วยครับ เบสต้าติเซลโอ้ความเซลครับ มีหรือยังไม่รู้ ไม่รู้นะครับ ไม่รู้ครับ ไม่รู้จริงๆ จำไม่ได้ โอ้โห TR S R R มาอีกซองเลยครับ ขอบก็รู้แล้วครับ VP ครับลุ้น R กันดีกว่าครับ โอ้โหก็ผ่านยัง นั่นไงขอโกคู vs บู มาให้เราเลยครับ แต่ว่าการ์ด R ครับก็ยังดีครับไม่ซ้ำครับใบนี้ นึกว่า พอทวินหาก็มาให้2ใบครับ กับการ์ดตัวนี้ มาดูว่าจะเกินกว่า R ไหมครับ ตอนนี้ยังไม่มีเกินกว่า R นะครับ ยังไม่ได้ใบไหนที่เกินกว่า R นะครับ VP แต่ด้านหลังนี่เหมือนจะ R R อีกแล้วครับ ถือว่าเสียคู่ป่ะครับ นี่โอเทนทรัง โอ้โห มาแล้วโอเทนกับทรังครับ อย่างเท่ครับ ไม่ซ้ำครับ โอ้โห รอดตูดไปครับ ผมคิดว่า SR กับ TR ไม่น่ามา ตกอยู่ในมือผมแล้วครับ ดูจากการกองที่เหลือ และความหวังอันลิบหลี น่าจะเป็น N เกือบหมดนะครับ ถ้าต้องมี VP ผสมมาด้วย เราก็นึกว่าเวอร์ชันปล่อยผีจะดี ไม่ปล่อยอะไรดีๆให้เราเลย ใจร้ายจริงๆครับ ตัวพอดีไปโดนมือไปโดนกล้องเบี้ยวนิดนึง ขอขยับหน่อย ต่อครับ เพื่อเป็นการเสียเวลา ต้องอาจจะเบี้ยวไปนิดนึงนะครับเพราะมือไปโดนนะครับ ขออภัยครับขออภัย รีบไปหน่อย มือไม้สั่นไปหมดในตอนนี้100นะครับครบแล้วครับ100ซอง100ซอง ตอนนี้100ซองได้วิว1 2 3 4 5 6 7 8ครับโอ้โห อีก19ซองสุดท้ายครับมาลุ้นกันต่อครับ ตัดทีละมีอะไรซองครับ มีพีธรรมดาอีกแล้ว อ้าวโดนอีกแล้วครับ ความรีบร้อน ใจมันร้อนนะครับถึงได้โดนกล้องบ่อย ใจมันร้อนไม่ได้อะไรดีๆเลย ไม่คุ้มเลยเซเว่น เซเว่นหลอก เซเว่นหลอก หลอกขาย มี RR มานะครับเปิดเมื่อกี้เห็น R แป๊บๆมี VP ดู R ดีกว่า โอ้โหใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ โกคูไซยาสามของบิจิต้าครับ ใน R หนึ่งใบครับ เท่เท่เท่ เท่อยู่ครับ ตัวครูนี้ไม่แน่ใจมียังน่าจะยังเอาไว้ก่อน การเอ็นจำไม่ได้หลังๆไม่ค่อยได้เนี่ยนะเอ็นเบอร์หลังๆมือไม้อ่อนครับธรรมดากับ VIP ครับ ยังชาคอมพิวเตอร์ธรรมดาครับ ฟีดนี่เหมือนรักกันนะต้องมาคู่กันตลอด ยำชาก็16ยำชาเราก็ได้เป็นพระเอกในภาคเกิดใหม่นะครับเกิดใหม่เป็นยำชา สีทองวิบวับวิบวับอย่างนี้ ไม่ TR ก็ SR แล้วครับอย่างน้อยมา1ใบก็อุ่นใจเข้ามา TR ครับ TR อุ้ย151ครับ151อุ้ยใบที่แพงครับ TR 151เสียดายไม่เป็น SR โอ้คุ้มคุ้มคุ้ม TR 151ครับโอ้สวยจริงครับนี่ครับ เบชิต้าโกคูโกฮังทรังครับโอ้ใบนี้เป็นใบที่แพงสำหรับ SRTR เลยนะครับใบนี้คือ TR ที่แพงที่สุดในตระกูล TR ครับอุ้ยได้สัมผัส151แล้วเขาแล้ว ข้างบนนี้เลยครับ151เดี๋ยวหาซื้อกรอบให้151อีกครับ มาตัดทีละใบไปแล้ว โอ้ยคุ้มแล้วครับ อ้าวรอบสุดท้ายเนี่ย5-6ซองเนี่ยตัดพร้อมกันไปเลย อันนี้ไม่อะไรแล้วครับได้ TR 1ถ้า1มา อะไรก็มานะครับตอนนี้ ใครจะคิดว่าได้ TR 151ไม่คิดไม่ฝันนะว่า TR 151จะอยู่กับเราครับ ถึงไม่ได้ SR ก็จริงครับ2ซองสุดท้ายครับ ซองสุดท้าย เทนชิฮังครับเห็นขารู้ VP จบแล้วครับซองสุดท้ายนะครับ2ซองสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาสู่ช่วงสรุปการ์ดนะครับเข้าสู่ช่วงสรุปการ์ดนะครับหลังจากการเปิดทั้งหมด119ซองนะครับกองที่ท่านเห็นตรงนี้นะที่ผมชี้นี่นะครับนี่คือการ์ด N ธรรมดาครับส่วนกองนี้เป็น VIP นะครับที่เหลือนี่จะเป็นการ์ดวิปับจำนวน10ใบนะครับซึ่งประกอบด้วยการ์ด R นะครับนี่ครับ การ์ด R จำนวน8ใบครับที่ให้ดูนี่โกคูกับโกเทนไทย3ครับ นี่ไปดูแล้วก็เดี๋ยววางแยกไว้ก่อนนะ การ์ด R ครับนี่การ์ด R ครับ เนี่ย การ์ด R หยิบการ์ด R 8ใบครับให้ดูนะครับ8ใบ แล้วการ์ดระดับ R 1ใบครับนี่ครับการ์ดระดับ R แล้วสุดยอดการ์ด TR นะครับในหมู่ของ TR 151ครับนี่ครับสวยสวยมาก สวยจริงครับ สำหรับท่านใดที่สนใจจะเก็บสะสมการ์ด พลังดราก้อนบอลแซโอเดนย่านะครับก็สามารถหาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งตอนนี้คงซื้อขนมไม่ได้แล้วขนมเหลือน้อยครับเพราะว่าไม่ผลิตแล้วก็ไปซื้อการ์ดกันเลยดีกว่าครับ ส่วนใครสนใจที่จะซื้อการ์ดของเซนเซียนะครับก็เตรียมพบกันได้ในเดือนกรกฎาคมนี้แหละครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดนะครับขออภัยด้วยนะครับ หากไม่ถูกใจนะครับก็ขออภัยนะครับถ้าหากท่านชอบนะครับสามารถกดไลค์ได้นะแล้วกด Subscribe แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook KuhakuPT ด้วยนะครับตอนนี้เปิดเพจแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับกับผมก็ขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ